หากคุณต้องการประสบความสำเร็จในระดับที่สูงกว่าคนทั่วไปวิธีคิดของคุณจะมีบทบาทสำคัญในการทำให้สิ่งนั้นเกิดขึ้น วิธีคิดของคุณสามารถสร้างหรือทำลายคุณได้จริง คุณควรทำความรู้จักกับชุดความคิดและความเชื่อที่มีอยู่ของคุณว่ามาจากไหนและจะนำคุณไปสู่จุดใด ความคิดของคุณสร้างอนาคตของคุณ เคล็ดลับวิธีคิดง่ายๆ ไม่กี่อย่างจะช่วยให้คุณมั่นใจได้ว่านี่คืออนาคตที่คุณต้องการ ชุดความคิดคือชุดความเชื่อและความคิดที่ประกอบเป็นทัศนคติแนวโน้มนิสัย หรือความโน้มเอียงทางจิตใจที่กำหนดการตีความและการตอบสนองต่อเหตุการณ์สถานการณ์ และสถานการณ์ต่างๆ ของบุคคลล่วงหน้า mindset.com ฉันจะไม่โกหกคุณหรอกต้องใช้ความพยายามพอสมควรในการเปลี่ยนความเชื่อหรือชุดความเชื่อที่ยึดถือกันมายาวนานให้คงอยู่ตลอดไป แต่ทำได้แน่นอนคุณเพียงแค่ต้องทำงานสักหน่อย เคล็ดลับวิธีคิดต่อไปนี้จะช่วยเริ่มต้นกระบวนการนี้ให้กับคุณ เคล็ดลับวิธีคิดสำหรับผู้ประกอบการ Number 1 หยุดขออนุญาต พวกเราหลายคนโดยเฉพาะคนที่ทำงานในองค์กรใหญ่ๆ มาหลายปีก่อนจะเริ่มต้นใหม่ด้วยตัวเองมักจะประสบปัญหานี้อยู่บ่อยครั้ง แต่คนที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในทุกสาขาที่คุณนึกถึงนั้น ไม่เคยประสบปัญหานี้เลย คนที่ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่มักไม่ค่อยขออนุญาตพวกเขาแค่เดินหน้าต่อไปสร้างธุรกิจและชีวิตที่พวกเขาต้องการ การขออนุญาตการยืนยันและความเห็นเดียวเท่านั้นที่สำคัญในการแสวงหาความยิ่งใหญ่ คือความเห็นของเราเอง ซัฟ มาราโบลี คุณไม่จำเป็นต้องขออนุญาตจากใครคุณไม่จำเป็นต้องยืนยันและคุณไม่จำเป็นต้องได้รับพรจากพวกเขา และนั่นก็ดีเพราะมีคนเพียงไม่กี่คนที่ยอมให้คุณอยู่แล้ว ตราบใดที่คุณไม่ได้ทำอะไรที่ผิดกฎหมาย หรือผิดศีลธรรมให้ชินกับแนวคิดนี้ ข้อ 2 อย่าปล่อยให้ความรู้สึกของคุณควบคุมชีวิตของคุณ ฉันไม่ได้แนะนำให้คุณกลายเป็นคนเย็นชาและขาดความรู้สึก แต่คุณไม่สามารถปล่อยให้อารมณ์ของคุณเปลี่ยนแปลงจากจุดต่ำสุดไปสู่จุดต่ำสุดได้ และยังคงคาดหวังว่าจะก้าวหน้าในชีวิตต่อไปได้อย่างมีนัยสำคัญ เพราะเมื่อคุณทำเช่นนั้นคุณจะสูญเสียพลังงานและมักจะทำให้ไม่ทำอะไรเลย มนุษย์คือเครื่องจักรที่ใช้เหตุผลซึ่งควบคุมโดยคนชั่วร้ายแห่งอารมณ์ ราฮีม ฟารูก พวกเราส่วนใหญ่ปล่อยให้ความรู้สึกควบคุมชีวิตของเรา ยอมรับว่าจะมีบางโอกาสในชีวิตของคุณที่อารมณ์จะพุ่งพล่านซึ่งก็ไม่เป็นไร แต่สำหรับเรื่องในชีวิตประจำวันปล่อยให้มันผ่านไปอย่าปล่อยให้กระแสน้ำพัดพา ข้อ 3 อย่ารู้สึกอึดอัดเมื่อไม่รู้ว่ากำลังทำอะไรอยู่ ในบางครั้งเราทำทุกอย่างที่เคยทำเป็นครั้งแรก แล้วเรื่องใหญ่โตคืออะไร เมื่อเราอายุมากขึ้นด้วยเหตุผลบางอย่างเรามักจะกลัวที่จะลงมือทำอะไรสักอย่าง แต่การทำธุรกิจด้วยตัวเอง หรือเป็นผู้ประกอบการนั้นคุณไม่ได้รับสิทธิพิเศษในการรู้ 100% ว่ากำลังทำอะไรอยู่ ความสมบูรณ์แบบคือสิ่งที่ทำลายความฝัน เพราะมันเป็นแค่ความกลัวที่ปลอมตัวมาเพื่อพยายามทำดีที่สุดเท่านั้นเอง Mastin Kipp โดยส่วนตัวแล้วตอนนี้ฉันรู้สึกสบายใจมาก เมื่อรู้ว่ากำลังทำอะไรอยู่ฉันเพิ่งจะเคยชินกับความคิดที่ว่าการพยายามทำให้ตัวเองสมบูรณ์แบบ นั้นเป็นภารกิจที่ไร้จุดหมาย สิ่งสำคัญคือคุณต้องคุ้นเคยกับความรู้สึกที่ไม่รู้ว่ากำลังทำอะไรอยู่ มิฉะนั้นคุณจะทำอะไรได้ไม่มากนัก 4. อย่าหมกมุ่นอยู่กับความล้มเหลว คุณไม่จำเป็นต้องหมกมุ่นอยู่กับความล้มเหลว ความล้มเหลวกับการหมกมุ่นอยู่กับความล้มเหลวนั้นแตกต่างกันมาก ความล้มเหลวเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ทั้งในธุรกิจและในชีวิต ความแตกต่างระหว่างคนธรรมดากับคนประสบความสำเร็จอยู่ที่การรับรู้และการตอบสนองต่อความล้มเหลว จอห์น ซี แม็กเวน สิ่งที่ผิดพลาดทำผิดพลาด การจัดการกับความล้มเหลวเป็นส่วนหนึ่งของงานของคุณในฐานะผู้ประกอบการไม่มีทางอื่นใดนอกจากต้องยอมรับความล้มเหลวยอมรับมันและก้าวต่อไป ข้อ 5 วางแผนผลลัพธ์ไม่ใช่เวลา พวกเราส่วนใหญ่ไม่ได้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพเท่าที่เราต้องการ เราทำงานให้เสร็จได้แต่เรารู้ว่าเราสามารถทำได้มากกว่านั้น ส่วนหนึ่งของปัญหาอยู่ที่ว่าพวกเราหลายคนวางแผนงานกันอย่างไร โดยปกติแล้วจะมีรายการงานที่ยาวเหยียดซึ่งควรพอดีกับเวลาที่มีอยู่ แต่แนวทางนี้ไม่ใช่แนวทางที่ดีที่สุดในการเพิ่มผลงาน สัญลักษณ์ของผลงานไม่ใช่ผลงาน ริชชี นอร์ตัน เขียนผลลัพธ์หลักที่คุณตั้งใจจะสร้างขึ้นในแต่ละวันลงไป การเปลี่ยนแปลงเล็กๆ น้อยๆ นี้ จะทำให้คุณเปลี่ยนจากกรอบความคิดที่เน้นเวลาเป็นกรอบความคิดที่เน้นผลลัพธ์ คุณควรเน้นไปที่สิ่งที่คุณต้องการผลิตมากกว่าว่าคุณจะใช้เวลาอย่างไร ผลิตสิ่งที่มีคุณค่าในแต่ละวัน Number 6 ใส่ใจความคิดของคุณ คุณไม่ใช่ความคิดของคุณ แต่คุณควรสังเกตความคิดของคุณอย่างขยันขันแข็ง ความคิดกระโดดเข้ามาในหัวของเราในชั่วพริบตาดังนั้น ไม่มีอะไรต้องกังวลหากมีความคิดเชิงลบ หรือแม้แต่ความคิดที่ทำลายล้างเป็นครั้งคราว เพียงแค่จับตาดูความคิดที่กลับมาอีกครั้งแล้วครั้งเล่าเพราะสิ่งเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญ ไม่มีอะไรทำร้ายคุณได้มากเท่ากับความคิดของคุณเอง โดยไม่ได้ระวัง พระพุทธเจ้า เป็นผู้สังเกตความคิดของคุณเมื่อมันมาและไป และพัฒนาสติสัมปชัญญะต่อความคิดที่ต่อเนื่องมากกว่าหากมีมาก ความคิดเชิงลบนั้นคุ้มค่าที่จะแทนที่ด้วยความคิดที่เป็นประโยชน์มากกว่า อย่าปล่อยให้ความคิดของคุณกำหนดคุณ แต่ให้กำหนดความคิดของคุณแทน Number 7 ตัดสินใจว่าคุณอยากเชื่ออะไร คุณสามารถเชื่ออะไรก็ได้ที่คุณอยากเชื่อ อะไรก็ได้จริงๆ ลองนึกถึงเรื่องบ้าๆบอๆทั้งหมดที่ผู้คนเชื่อกันมาหลายปี รวมถึงตอนนี้ด้วย ในปัจจุบันมีผู้คนประมาณ 12 ล้านคนที่เชื่อว่ามนุษย์เป็นอมตะและประกอบด้วยทีแทน หรือชาติในอดีตนับพันล้านชาติ ชาวอเมริกันประมาณ 10 ล้านคนเชื่อว่าโลกถูกปกครองโดยกิ้งก่าในอวกาศที่สวมชุดมนุษย์เดิมทีเดวิดไอปลูกฝังความเชื่อนี้ไว้ในหัวของผู้คน เขาเชื่อว่าราชินีแห่งอังกฤษเป็นมนุษย์ต่างดาวที่ดื่มเลือด และสามารถเปลี่ยนรูปร่างได้ นั่นเป็นเพียงตัวอย่าง2-3ตัวอย่างจากหลายร้อยตัวอย่าง การเชื่อคือเวทมนต์ประเภทหนึ่ง มันสามารถทำให้บางสิ่งเป็นจริงได้ เอมิลี่ แพน โอเค อีกตัวอย่างหนึ่งอันนี้เป็นเรื่องของแต่ละบุคคลไม่ใช่เรื่องลัทธิอะไรแค่คนคนเดียวที่ตัดสินใจเชื่อในสิ่งหนึ่งหนึ่งด้วยตัวเอง เมแกน ฟ็อกซ์กลัวการบินเธอ จึงฟังเพลงของบริตนีย์ สเปียร์สเมื่อเธอบินเพราะเธอเชื่อว่าเธอจะไม่ตายในขณะที่ฟังเพลงของบริตนีย์ สเปียร์ส จิตใจของเราเปิดรับพลังแห่งการชี้นำมากกว่า คุณไม่จำเป็นต้องให้หลักฐานใด ๆ เพื่อสนับสนุนความเชื่อใหม่ของคุณ คุณสามารถตัดสินใจเชื่อในความสามารถของคุณที่จะกลายเป็นผู้ประกอบการที่ประสบความสำเร็จอย่างน่าทึ่งได้ Number 8 ถามคำถามตัวเอง ตั้งคำถามในใจ แล้วถอยกลับมาให้เวลากับมันสักหน่อย อย่าจู้จี้โดยถามซ้ำแล้วซ้ำเล่าเพียงแค่เชื่อมั่นในความสง่างามที่มีประสิทธิภาพและสวยงามของจิตใจมนุษย์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องง่ายๆ หรือเรื่องที่ซับซ้อนจิตใจของคุณจะพบคำตอบ วิธีนี้ได้ผลดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งหากคุณถามตัวเองก่อนนอน คำตอบที่คุณแสวงหาจะไม่มาเมื่อจิตใจยุ่งวุ่นวาย แต่จะมาเมื่อจิตใจว่าง ไม่รู้ คุณมีคำตอบสำหรับคำถามของคุณอยู่แล้วคุณเพียงแค่ต้องหาวิธีที่ดีที่สุดในการหลอกล่อมันออกมาจากจิตใต้สำนึกของคุณ Number 9 ยอมรับผลลัพธ์ที่คุณทำสำเร็จแล้ว ยอมรับและให้เครดิตตัวเองสำหรับผลลัพธ์และความสำเร็จที่คุณทำสำเร็จแล้ว เราลืมสิ่งสำคัญทั้งหมดที่เราสร้างไว้ในชีวิตของเราได้ง่าย งานของคุณอาชีพของคุณความสำเร็จด้านกีฬาของคุณความสัมพันธ์ของคุณบ้านของคุณลูกๆของคุณและอื่นๆ ความสำเร็จทำให้คุณรู้สึกมั่นใจและได้รับกำลังใจ แคทเธอรีน พันซิเฟอร์ เมื่อคุณเริ่มสังเกตเห็นผลลัพธ์ในชีวิตของคุณคุณจะเริ่มเห็นว่า มีความตั้งใจบางอย่างในการพยายามบรรลุผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมเหล่านั้น นี่จะแสดงให้คุณเห็นว่าทุกสิ่งเริ่มต้น ด้วยความตั้งใจคุณเคยทำเช่นนั้นมาก่อน และเป็นกระบวนการที่ทำซ้ำได้ Number 10 ตั้งเป้าหมายเพื่อความสนุกสนาน นี่เป็นหนึ่งในกลวิธีทางความคิดที่คาดไม่ถึงแต่ล้ำลึกที่สุดที่ฉันรู้จัก มันมีพลังที่จะเปลี่ยนการตั้งเป้าหมายให้กลายเป็นสิ่งที่คุณทำเพื่อความสนุกได้อย่างสิ้นเชิง ความจริงจังตามปกติทั้งหมดถูกละทิ้งไป เป้าหมายควรทำให้คุณกลัวเล็กน้อยและตื่นเต้นมาก โจ วิธานมันมาจากความจริงที่ว่าคุณไม่จำเป็นต้องทำเลยไม่ต้องทำอะไรเลย คุณเพียงแค่ปล่อยให้ชีวิตผ่านไปไม่ต้องมีเป้าหมายไม่ต้องมีความสำเร็จ คุณไม่จำเป็นต้องทำอะไรเลยและคุณยังคงเป็นตัวของตัวเองมีชีวิตและหายใจ แต่ยังมีค่าอย่างสมบูรณ์ นี่เป็นจุดเริ่มต้นที่ปลดปล่อยอย่างเหลือเชื่อมันจะช่วยลดภาระในการตั้งเป้าหมายของคุณ และหวังว่ามันจะทำให้ทุกอย่างสนุกขึ้นมาก Number 11. คำยืนยัน คำยืนยันนั้นก็เหมือนกับการสร้างภาพในใจ ซึ่งในปัจจุบันได้รับการวิพากษ์วิจารณ์ในแง่ลบ และนั่นเป็นเพราะการใช้คำยืนยันนั้นถูกกระโจนใส่ โดยคนขี้เกียจอย่างฉันซึ่งคิดว่าคุณสามารถนั่งอยู่เฉยๆทั้งวัน โดยไม่ทำอะไรเลยตราบใดที่คุณคอยบอกสิ่งดีๆแก่ตัวเองอยู่เสมอ และความสำเร็จจะมาหาคุณเอง มันจะไม่เป็นอย่างนั้น คำยืนยันเป็นเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพอย่างมากในการทำให้จิตใจของคุณจดจ่ออยู่กับสิ่งที่คุณต้องการจะไปและสิ่งที่คุณต้องการบรรลุ คำยืนยันเป็นคำพูดเชิงบวกที่สามารถช่วยให้คุณท้าทายและเอาชนะการทำลายตัวเองและความคิดเชิงลบได้เมื่อคุณพูดซ้ำๆบ่อยๆ และเชื่อมั่นในคำยืนยันนั้นคุณจะเริ่มทำการเปลี่ยนแปลงในเชิงบวกได้ mindtools.com บางคนแนะนำให้เขียนคำยืนยันออกมาหรืออย่างน้อยก็พูดออกมาดังๆ แต่สำหรับฉันแล้วแนวทางเหล่านี้ไม่ได้ผลดีเท่ากับการคิดคำยืนยันที่ไหลลื่นและวงเวียนอยู่ในใจอย่างสม่ำเสมอ เช่นวันละหลายครั้ง ลองทำตอนนี้เลย คิดประโยคเชิงบวกที่คุณสามารถพูดซ้ำๆในใจได้หลายครั้งต่อวัน คำยืนยันยังมีประโยชน์มากเมื่อคุณสังเกตเห็นว่าคุณกำลังมีบทสนทนาภายในเชิงลบอยู่ คุณสามารถแทนที่สิ่งที่เป็นเชิงลบด้วยสิ่งที่เป็นเชิงบวกของคุณได้ Number 12 จัดตำแหน่งตัวเองให้สอดคล้องกับตัวตนในอนาคตของคุณ ลองจินตนาการถึงคนที่คุณอยากเป็น อวตารในอนาคตของคุณเอง ความเชื่อในอนาคตของคุณคืออะไร วันธรรมดาในชีวิตในอนาคตของคุณเป็นอย่างไร จินตนาการถึงมันจินตนาการถึงมัน รู้สึกถึงมัน สิ่งนี้จะกลายเป็นความจริงของคุณ หากต้องการเป็นแชมป์ที่ยิ่งใหญ่คุณต้องเชื่อว่าคุณเก่งที่สุดหากคุณไม่เป็นเช่นนั้นจงแสร้งทำเป็นว่าคุณเก่งที่สุดมูฮัมหมัด อาลี การเป็นคนที่คุณอยากเป็นไม่ได้เกิดขึ้นได้ด้วยการรอจนกว่าจะได้ผล เคล็ดลับคือต้องทำตรงกันข้ามคุณต้องเริ่มคิดและรู้สึกเหมือนกับว่าตัวเองในอนาคตตั้งแต่ตอนนี้ ฉันไม่ได้หมายถึงการเพิกเฉยต่อความเป็นจริงในปัจจุบันของคุณ เพราะนั่นจะจบลงด้วยหายนะ นี่คือการรับผิดชอบความเป็นจริงในปัจจุบันของคุณ โดยสมบูรณ์ แต่ยังรวมถึงการสร้างภาพที่ชัดเจนของตัวคุณเองในอนาคตด้วย ชัดเจนมากจนคุณสามารถเริ่มทำตัวราวกับว่ามันเป็นความเป็นจริงในชีวิตประจำวันของคุณแล้ว Number 13. ลบคำศัพท์ที่จำกัด คำที่เราใช้และวิธีที่เราใช้มีความสำคัญ พวกเราหลายคนใช้คำและวลีเชิงลบมากเกินไป โทนี่ โรบินแนะนำให้ลบคำเช่น ไม่สามารถ ไม่สามารถ ไม่เคย และอื่นๆออกจากคำศัพท์ของเรา แม้แต่คำเช่นแต่และวลีสั้นๆ เช่น ฉันต้อง ก็เป็นคำเชิงลบอย่างไม่น่าเชื่อ คำพูดสามารถสร้างแรงบันดาลใจได้ และคำพูดสามารถทำลายล้างได้เลือกให้ดี โรบิน ชามา